สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thanthita บุญวงศ์ เลขที่ 20 อยู่ชั้นม.5/10 วันนี้จะมาเล่าเรื่องของอารยธรรมอียิปต์ค่ะ พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ อียิปต์นะคะเป็นแหล่งอารยธรรมเมืองที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก เพราะมีพัฒนาการของบ้านเมืองจนเป็นอาณาจักรและจักรวรรดิที่เป็นปึกแผ่นและเข้มแข็ง โดยมีราชวงศ์ปกครองต่อเนื่องกันถึง 28 ราชวงศ์ ตั้งแต่ 3,100 ปีจนถึง 525 ปีก่อนคริสตศักราช ก่อนจะตกอยู่ใต้การปกครองของจักรวรรดิเปอร์เซียค่ะ หลังจากนั้นมีราชวงศ์ปกครองอีก 3 ราชวงศ์ ก่อนจะถูกผนวกเข้ากับจักรวรรดิโรมัน นอกจากนี้ที่ตั้งของอียิปต์ยังมีความมั่นคงและมีปรากฏการณ์ธรรมชาติ ได้แก่ทะเลทรายที่ห้อมล้อมทั้งทิศตะวันตก ทิศตะวันออก และทิศใต้ ส่วนทิศเหนือเป็นดินดอนสามเหลี่ยม หรือที่เรียกว่าเดลต้า ซึ่งเป็นพื้นดินบริเวณปากน้ำที่เกิดจากแม่น้ำไนล์พาตะกอนมาทับถม ก็ไม่มีชายเรือที่สามารถจอดได้ มีชัยภูมิดีในการป้องกันการรุกรานของศัตรู อีกทั้งแม่น้ำไนล์ก็นำความชุ่มชื้นและความอุดมสมบูรณ์ ตลอดริมฝั่งในฤดูน้ำหลากในช่วงปริมาณเดือนตุลาคม โดยเอ่อท่วมทั้งสองชายฝั่งที่แห้งแล้ง เมื่อน้ำลดก็จะทิ้งโคลนตมซึ่งเป็นปุ๋ยธรรมชาติเอาไว้ ชาวอียิปต์จึงมีคติต่อแม่น้ำไนล์ ดังคำกล่าวเฮโรโดตุส บิดาแห่งประวัติศาสตร์ชาวกรีกว่าอียิปต์เป็นของขวัญจากแม่น้ำไนล์ และรู้สึกกตัญญูต่อดินแดนของตน ตลอดจนให้ความสำคัญต่อการมีชีวิตและชีวิตหลังความตาย จนเกิดเป็นวัฒนธรรมรักษาศพ ซึ่งเรียกว่ามัมมี่นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของมัมมี่กันนะคะ ด้วยความเชื่อว่าฟาโรห์ทรงเป็นเทพเจ้าและเป็นกษัตริย์ในเวลาเดียวกัน จึงทำให้เกิดวัฒนธรรมการเชิดชูฟาโรห์และพระราชวงศ์ โดยการสร้างสุสานขนาดใหญ่ ซึ่งเรียกว่าพีระมิดนั่นเองค่ะ พีระมิดสร้างขึ้นเพื่อเก็บพระศพหรือที่เรียกว่ามัมมี่ ซึ่งผ่านกรรมวิธีที่ซับซ้อน เพื่อรักษาไม่ให้เน่าเปื่อย พระศพจะถูกนำไปชะล้างให้สะอาด และแยกอวัยวะสำคัญภายใน และผ่านกรรมวิธีที่สลับซับซ้อนก่อนใช้ผ้าขาวที่ทอเป็นแถบยาวพันรอบพระศพจะแห้งและไม่เน่าเปื่อย การทำมัมมี่ก็เพื่อให้ผู้ตายแล้วโดยเฉพาะฟาโรห์มีชีวิตนิรันดร์และเยาว์วัยตลอดกาล ซึ่งเป็นเสมือนหนังสือเดินทางไปสู่กาลนิรันดร์ ดังมีคำพูดประกอบพิธีการทำมัมมี่ว่า ขอให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุอีกครั้ง ขอให้ทรงมีพระชนมายุตลอดกาลนาน ขอให้ทรงเยาว์วัยอีกครั้งและชั่วนิจนิรันดร์ ดังนั้นการเก็บพระศพของฟาโรห์ซึ่งเป็นเทวราชาจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุด พีระมิดฟาโรห์ถูกสร้างให้ใหญ่โตเพื่อให้สมพระเกียรติ มีห้องเก็บศพที่ลี้ลับและเป็นความลับเพื่อใช้ป้องกันการโจรกรรม การตกแต่งด้วยภาพวาดตามผนังอย่างงดงามเช่นเดียวกับวัง และบรรจุของใช้ต่างๆที่มีค่าเพื่อให้พระองค์ทรงใช้หลังจาก ทรงตื่นจากบรรทมอันยาวนาน พีระมิดสำคัญๆ สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ที่สี่ ณ เมืองกีซา ใกล้นครเมมฟิส และมีการเปลี่ยนแปลงจากการสร้างพีระมิดขั้นบันไดมาเป็นพีระมิดด้านเรียบที่ใหญ่ที่สุด ได้แก่ พีระมิดของฟาโรห์คูฟู หรือคีออปส์ ครอบคลุมเนื้อที่ประมาณ 30 ไร่ สูง 150 เมตร ใช้หิน 2.3 ล้านก้อน และแต่ละก้อนมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 2.5 ตัน ข้างหน้าพีระมิดมีตัวสฟิงซ์ หน้าเป็นฟาโรห์ ส่วนลำตัวเป็นสิงโต ซึ่งเข้าใจว่า สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์เพื่อแสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติของฟาโรห์ที่มีพลังและความกล้าหาญอย่างเช่นสิงโต แต่บ้างก็ว่าทำเพื่อหน้าที่องครักษ์ให้แก่พีระมิด เครื่องมือที่ใช้ในการก่อสร้างมีแต่เครื่องมือง่ายๆ ในการสกัดหิน ซึ่งไม่ได้ทำจากเหล็กและยังไม่มีลูกรอกใช้ ความสำเร็จของการก่อสร้างพีระมิดดังกล่าวจึงยังคงเป็นปริศนามาจนถึงปัจจุบัน